เอาละฮะ นี่หมายความว่ามื้อนี้ออกจากบ้านได้ฤกษ์ยามดี ได้วิธียามใช้จากมีค่าบ้าน เมื่อได้มาถึงฮ้านเวทีคุ้มขวาง ใจเศร้านั้นหลุดบ่วง ใจซื่นซื่นพาไทย จังบ่อดอดไว้ใจใหญ่ๆ เด้อกู เมื่อได้เจอสัตว์ตัวร่างตาเต็มตึง ใจยังเห็นคนโกโทษใจมึงอย่าอ่อน คิดเห็นคำผู้สอนคำอาจารย์สั่งไว้ใจข่อยซื่นบาน เพิ่นว่าบ่อยากให้ตั้งท่าเตรียมตัว บัดว่ามาฮอดแล้วฉันเทิงหานเทิงบัวสั่นสายไล่แดง เมื่อได้มาถึงฮ้านหนหอยกุ๊กไก่ นักดนตรีผู้ใดล่ะ มือ 10 นิ้วฉันขอเรียนคนฟังขออภัยโทษนาผู้มาหงอยู่สนาม พ่อแม่ทั้งหลายอย่าสิว่าฉันถามให้ขอโทษอโหสิ ความบ่ดีผิดไปโปรดอภัยวันนี้ ขออภัยคุณพี่ผู้ยืนลำเป็นครูหนูออกมาจากบ้านอาจารย์น้องสั่งมา เพิ่นบอกว่าคันบากใดมันกาฟาดบ่จะรอเสบักใดมันแข็งเบิ่งแฮงมือตั้ง บ่มีทางสู้มาเสริมอีกใหม่ ผู้ของฉันตั้งไว้ใจสู้อยู่เสมอ คือว่านักต่อสู้ต้องให้ดีเด่นเห็นไกล ข้อที่หนึ่งต้องอาศัยปฏิภาณเฉียบแหลมคมกล้า สุภาษิตยังอ้างอาจารย์ท่านสั่ง หนึ่งปากกล้า สองหน้าด้านกล้าพูดกล้าทำ ลำนั้นแล้วแล้วก็ให้เป็นลำ อย่าลวงอย่าหลอก ขึ้นเวทีแล้วก็ถูก อย่าหาจริงจัง คันบ่ได้มันค่าเพิ่มเติมเสริมใหม่ แม่บัวพันสอนไว้เพิ่นสั่งฉันมา ศิษย์ออกจากครูบาได้เบิดทุกข้อ เจ้าได้ยินหรือบ่ คนตามาดงคงได้ยินทุกคน ชื่อเสียงของเพิ่น เว้าให้ฟังสาเกินผู้เป็นอาจารย์ เมื่อวันนี้ถ้าหากบ่ชำนาญส่ำครูขอโทษ เว้าเรื่องถามแล้วก็เว้าเรื่องสูตรไว้บางบางตอน บ่เป็นว่าเป็นตอนวาดวงทรงทา ถ้าหากบ่สง่าให้นางขออภัย ถ้าหากแม่นบ่อนใดขาดตกบกพร่อง ครูของน้องยังมีบ่ได้ว่าสิเรียนมาต่อสู้จนเท่าตลอดกาล ครูของฉันอยู่บ้านคอยลักษณะสอน กะทั้งก่อนคอยเตือนแต่งเขียนเรียนเพิ่ม เติมให้มันเต็มหม่องพ้องในขาดบางจนกระทั่งท่าก่อนคอยพร้อมอยู่เสมอ ขออย่างเดียว ขอแต่คุณอย่าเซอ ให้ตั้งท่าคอยรับ ให้นั่นแล้วให้สลับดับว่าเก่งหยังลองเบาพี่ หมอลำถ้าจังเทิงวันนี้ที่หลังสู่ไม่เด้อ คุณพี่นั่งเอาหนีไปใส่สิกลับไปเรียนไม่ไปเรียนมาต่อสู้บ่มีย่านย้อนไผ ย้อนไผบ่มีย่านย้อนไผ